สำหรับพิธีกรรมภายในงานเมื่อคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ก็ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรนารี ศรัทธาผล กัลยาณมิตรธนพร วอนเนอร์ และกัลยาณมิตร Eugene Warner เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศ สุขบันเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ถวายปัจจัยในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาพัฒทานัย ธมมธีโร ภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศ สุขบันเทิง เป็นประธานจุดเทียนใจ พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และอธิษฐานจิต โดยบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลื้มปิติใจแก่ทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ